วันนี้ซัทจังมาทำอะไรที่ เอ็มวีต้าคลินิก นะ ได้ยินมาว่าที่นี่ช่วยเรื่องสิวสุดๆ ต้องมาลองเอง โอ้โห คลินิกสะอาดมาก บรรยากาศอบอุ่นสุดๆ พี่ๆ เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลย ไม่ขายคอร์สเอง ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ พบหมอก่อนที่จะชำระเงินกับเจ้าหน้าที่เท่านั้น คุณหมอบอกว่าผิวของซัทจังเนี่ยต้องดูแลแบบเฉพาะทาง ไม่งั้นสิวจะไม่หายขาด แล้วยิ่งมีรอยสิวด้วยเนี่ยต้องเลเซอร์ควบคู่ไปด้วย แต่ไม่ทำให้ผิวบางนะ ยิ่งทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็แต่งหน้าใช้ชีวิตได้ปกติได้เลย คุณหมอแนะนำว่ารักษาสิวเป็นโปรแกรม Medi-Aclear 1 คอร์ส โปรแกรมรักษาสิวและเลเซอร์รอยแบบครบสูตรจัดเต็ม เดี๋ยวไปเริ่มรักษากันเลย เดี๋ยวซัทจังมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าผิวหน้าจะเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันเลย วันนี้รักษาไป4 ครั้งแล้ว บอกเลยว่ามั่นใจขึ้นมาก ครั้งแรกกับการรักษาสิวจะเจ็บไหมนะ เริ่มจากทำความสะอาดผิวก่อนนะคะ ผิวเราจะได้พร้อมกับการรักษา แค่ขั้นตอนแรกยังรู้สึกผ่อนคลายเลย เอ๊ะ ไม่เจ็บอย่างที่คิดนะคะทุกคน เครื่องมือที่นี่ทันสมัยสุดๆ หมอบอกว่าจะช่วยให้สิวยุบเร็วขึ้นด้วย วันนี้รักษาไป4 ครั้งแล้ว บอกเลยว่ามั่นใจขึ้นมาก เห็นความแตกต่างกันไหมคะ ก็คือรู้สึกว่าแต่งหน้าน้อยลงมากๆ แล้วก็ทุกคนล้วนทักว่าสวยขึ้นมากค่ะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเราไปรักษากันต่อ สิวจะยุบแค่ไหน เราติดตามกันด้วยนะคะ แล้วค่ะ เห็นผลชัดเจนมาก แต่ถ้าจะให้ผลลัพธ์ระยะยาวเนี่ย ถึงผิวกำลังจะหายแล้ว แต่เราต้องเข้ารักษาต่อ เพื่อหยุดต้นตอการเกิดสิวอย่างแท้จริงค่ะ สิวอักเสบเริ่มยุบแล้วค่ะ แล้วก็ผิวก็ดูนุ่มนิ่มขึ้นมากๆด้วยค่ะ คุณหมอแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ควบคู่กันนะคะ จะได้ช่วยให้สิวหายเร็วขึ้น และที่สำคัญนะคะ ทุกขั้นตอนต้องดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะ
รักษามาครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหน้าใสขึ้นมากจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่า
สิวก็คือขึ้นยากมากๆ ยิ่งปกติเนี่ยปกติอย่างตัวหนู
เนี่ยช่วงรอบเดือนอะไรเงี้ยสิวจะขึ้นเต็มหน้ามากๆ ตอนนี้ก็คือ ไม่ค่อยขึ้นให้เห็นเลยค่ะ ก็เลยรู้สึก happy มากๆ แล้วก็เวลาแต่งหน้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องมานั่งแต้มส่งแต้มสิวแล้วอะไรเงี้ย happy มากๆค่ะ
อยากรู้ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยน่าจะใสขนาดไหนนะคะ รอติดตามตอนสุดท้ายได้เลยค่ะ จากสิวเต็มหน้าสู่หน้าใสแบบนี้ นี่คือผลลัพธ์จริงๆค่ะจำได้ไหมคะว่าตอนแรกเนี่ยซัทจังเนี่ยสิวเต็มหน้าขนาดไหน ตอนนี้หายหมดแล้วค่ะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์จากการรักษาที่ เอ็มวีต้าคลินิก คุณหมอบอกว่าการดูแลต่อเนื่องเนี่ยสำคัญมาก ต้องเลือกวิธีที่เหมาะกับผิว ไม่ได้แค่รักษาสิว แต่ยังดูแลให้ผิวแข็งแรงด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยมั่นใจมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องพึ่งเมคอัพเนี่ยหนาๆอีกต่อไปแล้ว ใครที่กำลังท้อกับสิวนะคะ ต้องมาลองที่นี่ได้เลยค่ะ เอ็มวีต้าคลินิกค่ะ สิวหายจริง หน้าใสจริง ขอบคุณ เอ็มวีต้าคลินิกมากๆนะคะ